สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องเบสแล้วกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมชื่อว่า super sus นะครับ นี่คือชื่อ นี่คือหน้าปกช่องนะครับผมแล้วก็ชื่อผมใน super sus เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นโหมดสมรภูมิอวกาศนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับ ผมเข้าผมเข้ามาผมก็เจอคนไทยเลยนะครับ ที่เขาเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูแล้วก็สีส้มสลับกันไปนะครับ คนไทยทั้งทีมเลยนะครับ คนไทยทั้งทีมเลยไม่ใช่คนไทยทั้งทีมเลยคนไทยแค่สองคนนะฮะทุกคน โอ้โห ผมผมได้เริ่มเกมมาหมวดสมรภูมิผมแนะนำว่าให้เลือกซามูไรหรือไม่ก็เลือกเจ้าแห่งเวลานะคะ เพราะว่าเจ้าแห่งเวลามันมีสองชีวิต แบบสองชีวิตได้เรื่อยๆอ่ะ ต้นเกมยันท้ายเกมยังจบเกมอ่ะบอกเลยนะครับ แต่ว่าบทบาทตัวนี้จะต้องตั้งใจเล่นนะครับ ต้องจะต้องไม่โดนให้ใครลุมนะเอ๊ะเรียบร้อยตายครับผม ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งเปิดเกมมาก็เปิดได้ดีเลยนะ เอ้า เปิดเกมมาได้ดีแต่เราโดนสวนกลับมาเหลือทีมทีมเราเหลือแค่คนเดียวเลยนะผม วันนี้พอผมตายเสร็จใช่ไหมผมก็จะมาดูคนนี้เว้ยจะมาดูคนเบอร์สามเว้ยเบอร์สามโดน slow เว้ยแต่ว่ากดโล่ทันครับผม เรียกว่ากดโล่ไว้นะครับอ่าเรียกว่าสี่เรียกว่าทีมเราคือเก็บไปได้สองคนเลยนะครับผม เก็บสองคน แต่สีขาวมาทมามาทบนะครับผม แล้วก็โดน sniper ยิงไปครับผม สีแดงยิง sniper มานะ ก็ทำให้เราทีมเราแพ้ไป มาครับผมเหมือนว่าตานี้จะมาด้วยแบบ ตอนที่ผมดูนะครับ จากการดูแล้วนะ ผมคิดวิคิดว่า วิเคราะห์ว่าได้ที่หนึ่งแน่นอน ถ้าเราตั้งใจเล่น ถ้าเราตั้งใจนะแต่เพื่อนทีมกูไม่ค่อยจะตั้งใจกันเท่าไหร่อะเดี๋ยวมั่งพาโยนเกมกันไงชอบพาโยนเกมกันนะเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะไม่ได้ตบใครนะครับเพราะว่าไงผมมาปิดหูฟังอยู่ไม่ได้ยินใครนะ ก็ไม่สามารถตอบได้ เฮ้ย sniper ว่ะ ผมว่า sniper มันชอบแอบแอบเป็นห้องห้องหรือว่าอะไร หรือว่าสักที่หนึ่งเลยมันชักปืนมาปุ๊บมันยิงปั๊บเลยนะครับทุกคนเราต้องกดโล่ให้ไว มันชักปืนปุ๊บมันยิงปั๊บเลยนะบอกเลย sniper ตัวเนี้ย sniper แต่ละคนน่ะ แต่ละคนตึงนะเว้ย sniper เฮ้ยทีมเรามันแทบไม่ล้มเลยอ่ะทีมทีมเราอ่ะทุกคนแต่ว่าทีมเราเพิ่งเพิ่งพูดไปว่าทีมเราแทบไม่ล้มล้มก็ตายคนตายแล้วแป๊บเดียวเหลือเก้าคนเองครับผมตานี้ อุ้ยกดทำไมผมกดปัดป้องไม่ได้ทุกคนมันเกมมันบั๊กอะไรเนี่ยเกมมันชอบค้างอ่ะทุกคน มาเริ่มเกมมาตาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมมันก็ไม่ได้นับไปเหมือนกันผมว่าจะจะประมาณตาที่สามมั้ง นะครับผมรอมาโคตรนานเลยนะทุกคนรอนานมากเลยนะ ก็ไปเล่น Roblox รอ <laughs> เล่น Roblox รอเลยนะ บอกแล้วว่าทีทีคนนั้นนะครับคนแรกนะครับเขาใช้ซามูไรเหมือนเรานะครับผมเฮ้ยทีมเราก็น่าจะตึงอยู่นะแต่การแต่งตัวดูดูแล้ว เฮ้ยอือหือ แล้วเพื่อนจะรีบยิงทำไมฮัลโหล ถามจริง เฮ้ย เนี่ยเกมมันชอบค้างเลยทุกคน เฮ้ยอย่าปล่อยสีฟ้าแม้แต่ตัวเดียวนะ อย่าปล่อยสีฟ้าแม้แต่ตัวเดียวเลย อ่าแตก เอ้าโดนได้ไงอ่ะ ผมโดนอะไรอ่ะ โอ้ผมโดนอะไรวะ โหเพื่อนกำลังถึงก็กดร้องไห้มาให้เลยนะผม ผมรู้ดูตัวดีว่าผมจะโดนยิงผมก็เลยกดโล่ไปแต่ผมมาน่าจะไม่โดน แล้วเพื่อนระวังเอ้ยกดโล่เออสวยกดโล่ทันแล้วก็กดสวนไปครับผมแต่ว่าเพื่อนมันก็กดโล่ได้เหมือนกันแล้วมันก็ย้อนเวลามีชีวิตที่สอง แล้วตอนนี้ทีมเราเหลือแค่คนเดียวครับผม วี เอส กับคนอีกสี่คนอีกห้าคนดิ อ่ะตอนนี้เหลืออีกสี่คนละเหลือห้าคนละ เฮ้ยเหลือสามป่ะ เฮ้ย อ่าสีแดงติดกับดักเรียบร้อยมีโอกาสตายนะครับผมเหลือสาม สองหนึ่ง เอ้ยมันถ้ามันไม่กดวิ่งนะบอกแล้วว่าไม่ทันแน่นอนครับตอนนี้เวลาได้เวลา วี เอส กันนะผมสีแดงสู้ตายเป็นหนึ่งชีวิตครับผมตอนนี้ก็ ย้อนกลับมาเหมือนจะกดโล่เหมือนจะหลอกให้กดโล่แต่โดนโดนย้อนกลับไปเรียบร้อยครับผมตายครับผม เรียกว่าสีดำสีเราคือตามไปเก็บในวงเลยนะเออโคตรตึงอ่ะทุกคน เฮ้ยตึงจัดเลยบวกเลยบวกแล้วทีมเราหมดตึงอยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ไอ้เหลือสีฟ้าอันนี้แต่กดโล่ทันนะผมจังหวะนี้กดเหมือนจะตามไปกดโล่แต่ว่าซามูไรเขาเขาเขาวิ่งมาเหมือนเขาจะมั่นใจมากแต่เขากดโล่ไม่ทันย้อนเวลากลับไปได้มีชีวิตที่สองครับผมจังหวะนี้ก็วิ่งเข้าไป จังหวะนี้ยืนรอยืนรอดูอะไรไม่รู้ครับเหมือนเขาก็น่าจะดักเหมือนกัน อันเนี้ยแต่ตอนนี้สีฟ้าอยู่แบบ อืมอยู่ขอบวงครับอยู่ขอบวงกันยังไงสีดำสีดำนี่คือใส่สุดสีดำผมใส่สุดนี่ไงกดบล็อกทันน่ะกดโล่ทันแต่ อ่ะโดนกำจัดไปครับผมเรียบร้อยถ้าเขาถ้าสีดำไม่ใส่สุดนี่คือไม่ไม่รอดจริงๆนะ อืมก็ โคตรตึงเดี๋ยวเราตัดไปตาต่อไป ส่วนมากที่ผมตายนะทุกคนก็จะเป็นตอนที่ผมมากดโล่ไม่ทันนะ กดโล่ป้องกันไม่ทันน่ะไม่ไม่เข้าใจเลย มันชอบกดมันชอบกดโจมตีตอนที่ผมกำลังแหลกอะแม่งมันไม่เข้าใจเลยตั้งปลาแม่งก็เข้าตัวผมพอดี แต่ว่าไม่มีคนตัวตึงแล้วอะไม่มีตัวตึงเหมือนตาที่แล้วแล้วอะทุกคน เพราะว่าทีทีเหมือนตอนนั้นน่าจะกดก่อนไปก่อนแล้วผมติดโฆษณานะ อืม เนี่ย ติดโฆษณานานมากด้วยอืมอืมมาผมตั้งใจเล่นแล้ว เฮ้ย อืมกดโล่โอ้โหดีนะมันติดโล่พอดีสไน อ่ายิงมาก็ติดโล่ว้ายยิงมาติดโล่ แต่ทีมผมมาเหลือคนเดียวแล้วก็คือผมเองเนี่ยแหละ ล้มหนึ่ง โอ้โหโดนสวนว่ะแม่งโคตรเย่เลยแม่งโอ้ อะไรวะ แม่ง ตอนนี้ตาสุดท้ายเข้าสู่เกมแล้วนะครับทุกคนผมจะเอารอบนี้ผมอยากแหวกแนวอยากเล่นเจ้าแห่งเวลานะอันนี้เป็นตาสุดท้ายที่ผมจะเล่นแหวกแนวและเอาที่หนึ่งมาให้ได้ไม่ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรเว้ยทุกคนก็เอาที่สองก็ได้ที่สามก็ได้ เอาที่เท่าไหร่ก็ได้ที่ไม่ใช่ที่สี่ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับอืม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนหายตัวว่ะเพื่อนหายตัวว่ะเพื่อนหายตัวตามมานี่ตามมานี่ เฮ้ยกดลูกเอ้ยโอ้แต่เพื่อนเราโดนว่ะ หายแล้ว ผมกดวิ่งก่อนนะทุกคนเพราะผมสู้ไม่ไหวแน่นอน ผมย้อนเวลาผมเพื่อที่จะจู้ว่าผมผมย้อนเวลาถูกถูกวิธีมากเลย อันนี้กดโล่ทันแต่ผมกดโล่ไม่ทันเลยเพราะว่าครูดาวมันติดครูดาวอ่ะโอ้ยเกมมันกวนตีนกู ก็ ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมแปดนาทีอืมก็ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะผมอาจจะเป็นคลิปอาจจะเป็นเกมอื่นนะเพราะว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะ